เฮ้ยทำอะไรอะฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับสวัสดีครับ พบกับแมทชิงบัดดี้ไฟท์ nd เอาตบมือแล้ว เย้ โอ้กล้องไหลกล้องไหลกล้องไหลนี่มาเราดูผู้เข้าชิงกัน
สวัสดีครับ
โจวันนี่เฮ้ยเดี๋ยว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 มีใครอยู่ตรงนู้นด้วย
ครับผม บัดดี้ของผมครับ
เฮ้ย
อันนี้เปลี่ยน buddy
บัดดี้ของฉัน
ใช่
เฮ้ย
คลิปก่อนเป็นที่ตกครั้งนี้แต่นี้ผมรู้สึกว่ามันกากเกินไปหน่อย
อ่า
ผมก็เลย
เอ้า ไม่เฮ้ยคาทิ้งเลย
ฆ่าทิ้งเลย แล้วก็ไปสุ่มซองใหม่ มันก็ออกมาตัวนี้
คำถามคือวันนี้เล่นอะไร
อันนี้เล่น Lost World ครับ เอ็น ดี
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว หลอกกันนี่
ดากอนไอครับ
ไดก็นายไดก็นายเจอกับ เพื่อนรัก
อีกแล้ว
<laughs> เตเล่นอะไร
อ่า Darkness Dragon World ครับ
เฮ้ย ช่วงนี้เตอยู่กับดักเน็ตบ่อยนะ อะไรมืดๆดำๆ
อืม
อ่ะเท้าลูกต่อยกันเท้าลูกต่อยกันดีกว่า
ลูกเต๋าเป่ายี่ชุบอยู่ไหนอ๋อนี่ไง
อยู่นู่นแหละ ชิงอ้าวแล้ววันนี้เราขายของนะครับ วันพุธที่จะถึงนี้ครับ พุธที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ เอฟ ดี ศูนย์เก้า จากพัดสายฟ้าและ เอฟ ดี สิบ นะครับ The Chaos ของ โอ ดี นะ Overdrive นะครับ จะออกนะครับ ใครที่สนใจซื้อได้ทั้งหน้าร้านและออนไลน์เช่นเคยนะครับ กล่องละสองร้อยสิบ บาท กล่องเดียวเล่นได้ สองกล่องบอกเลยว่าโกงแล้ว แท้แท้ไม่อยากจะเฮืออะไรหักหลังกันขนาดนี้นะครับ แล้วก็สำหรับแวนการ์ดนะครับ ชาวแวนการ์ดทั้งหลายครับ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะมี ดี บี ที ศูนย์สาม ขีดหนึ่งและขีดสองออกมานะครับ แล้วก็มี Accessory เป็นสีชมพูน่ารักน่ารักออกมาด้วยนะครับอ้าวฝากด้วยนะครับ วันนี้มาดูแมทชิงบัดดี้ไฟท์ nd กันดีกว่าดราก้อนไอปะทะดาร์คเนสดราก้อนเวิลด์ดูแล้วเมื่อกี้ไม่ดูท้อยเก่าเลยมัวแต่ขายของ ใครก็ต้องก่อนนะครับ
ผมก่อน
โจวันนี้เริ่มก่อนนะ
ใช้จั่ว
เอ้ย
โอเค
จะอ่านก่อน
อืม
เปิดเจ็ด
มา
อ๋อสมมติเป็นเด็กเมตานะครับ
เมตาจริงๆได้เมตาถ้าพี่ถ้าพี่สัมผัสมานี่คือฟาร์ม <laughs> พอพูดเมตาที่ต้องฟาร์มเขาฟาร์มหาของเก่งไง
อืมอ่าสามเกตก่อน แล้วก็ตกดรอปชั้นบัดดี้กิฟ
เฮ้ย
เย่
โอ้กิฟอาสี่
โอเคครับ
ใช้เลย แล้วก็ใต้กล่องสองเกตตัวสอง
โอเค
ตัวสองไปเลยสาม
อืม ถ้ายกเลิกการโจมตีมันจะยกเลิกหมดเลยใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด
ใช่
โอเครับก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ
ผ่าน
โอเคเริ่มจากไม่ได้ขอ ไม่เกี่ยว เฮ้ย ลืมตัวเล่นนิวไดเยอะไป
โอเวอร์ได
เออ กด ไปที่คลิปเลือกอ่าความตายและไปบวกแฟนทอมสไตล์เพิ่มหนึ่ง
อืม
โอเคตีละ
อืม
คราวนี้ไปที่คลิปหนึ่งตัวที่อยู่แถวเดียวกันลด defense สามพัน
อืม
ก็ลดสามพัน ลิงก์ตี
เจ็ดพันอันนี้ก็สามพันเนาะ
อืมลดสามพันเหลือเจ็ดพัน
ก็เจ็ดพันเท่ากัน ตายสเปเชียลสไตล์
อ่าหนึ่งแล้วก็อันนี้สามสี่
อันนี้ตีเลย
อันนี้ด้วยลิงก์ อ๋อนี่เซโดไดโอเค
ใช่มันมันทะลุได้
อันนั้นก็ลิงก์กลาง
ก็ไม่อ่ะใช่มันสามารถเลือกได้ว่าจะตีอยู่
อ่ะ ไปทำสาม
คืนของมาเยอะแยะเลยมาสไลด์
ใช่จ้ะ
อันแรก
เออคนนี้ตายได้ปะจากเทควันดีกิฟ อ่านก่อนอ่านก่อนอ่านก่อน
ใช่ก็จะเทิร์นการนะทำลาย
เฮ้ย หันกล้องหน่อย
โอเคจวด
หันกล้องหน่อย เฮ้ยหันกล้องหน่อย กูลืมเลยเดินออกมากูจะให้เอากล้องไปวางตรงนู้นอะไป
หนึ่งเกตฮิวซี
โอเค
หาได้นะตัวเล็กไปเหรอ
เฮ้ยมีดาบคู่ด้วยวะ
ไปเลย
อุ้ย อ่า
ผ่านละ
แล้วก็จบ อืม
เอาไอเอาไอมาเล่นเหรอ
ไม่พี่ดักเนส
ดาร์กเนส
คนนั้นอาย
อ๋อ อ๋อ
อุ้ย
มันอะไรน่าอายอะไรนะอะไรน่าอายนะ
อันนั้นก็อายอันนี้ดักเนส
อ๋อหน้าน่าอายนะ
อืมเล่นไม่ได้เว้ยผ่าน
มึงดักได้กี่รอบแล้วเนี่ยเจ
ก็บ่อยนะ
ตลอดตลอดไป
มันไม่ดึงให้มันพอดีอะเจ
ก็บ่อย โอ้
เหลือสิบจุดสอง
เนี่ยเนี่ยดึงดึงเนี่ย
เดี๋ยวอ๋อแค่นี้แค่นี้นะ
เออ
ใช้ที่จด
โอ้
เนี่ยไม่พอดีเลย เออรู้จักพอดีป่ะเอออย่างงี้ดิ ไอโน่ดึงให้พอดีหน่อยดิ ดึงเพย์แมทออกไปเนี่ยให้มันพอดีอะ
โอ้ยกูตั้งใจตำข้าว
เออไม่พอดีนะตรงนั้น นะละเอียดทำงานละเอียด
โอเค คิวหนึ่ง
อุ้ยสามขี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โอเค
แบทเลย หก
อ่ามิเนชโด
เอ็นดีสาม คีย์ที่ถือว่าเยอะนะครับ
หนึ่งเกต
รับจาก
สาม
รับจาก
ฟานอน
โอเค
ผ่าน
ผ่าน
อืม
เปลี่ยนเป็นลอส
เฮ้ยนี่แปลก เซนเกตอ่าหยิบ เลือก monster ไม่เกินหนึ่งใบแล้วก็ monster size สองก็คือเลือกไซส์หนึ่ง
คอร์ก่อน
อ่าใช่เลือกแค่ตัวเดียวนะ
โอเค
เลือกแค่ buddy ขึ้นมา
เฮ้ยถ้าตัวนี้ลงไปแล้วก็เอาไปคอร์สได้ไหมเอาไปลงได้ไหมทันไหม
น่า น่าจะหยิบไม่ทัน
เห็นทัน
ผมไม่ทันหรอ
ทันนะ
มันจะจ่ายคอร์สก่อนแล้วค่อยเช็คหลุม
อ๋อ
อืมเตะนี่แม่งอ่อนจริง
ไม่ได้ของ บัดดี้ขึ้นมา โอเคใช้ buddy gift จิ้มให้คนนี้ buddy ตัวเอง
อืม
แล้วก็ แต่เล่นหนึ่งลงมาอ่าไม่ลงชาร์จสองแล้วก็ buddy gift สองได้ฮิวเลือดหนึ่ง
อืม
โอเคเริ่มต่อละ
เลือดจะหมดแล้วนายเต
ตีเป็นเท่าไหร่
สองพัน
สองพันอ่ะตี
เฮ้ย มึงห่วงไรโน่
ไม่ถ้าผมปล่อยผมโดนสามเลยเนี่ย
ตีข้างเข้าไหมเป็นเท่าไหร่สองพันโอเคอันนี้สามพันเข้า
ดีเฟนส์สองพันเขาเขา ตายเลย
อ่าจบเธอสกิลไม่ได้กิฟเชื่อ
โดนไหม
ผ่านนะ
อะไรวะ เนี่ย defense อะไรเนี่ย
สองพันเอ้ยสามพัน
โอ๊ย โอ๊ยจอกว่ะ
ใช่พี่
อืมยิง
บางยังยิงแม่งเลย
เหลือสิบตัวสอง สวัสดีครับ
โอเค อาร์ซีตัวหนึ่ง อาร์ซีสองตัวเลย
คลิปเคาน์เตอร์ฮิว
โอเค
มุมแรงแบนเลย
โอ้
หก
เออ
มีได้ชาโด
เอ้าไม่ตายเว้ย
สาม
มีได้ชาโด
เฮ้ย
หนึ่งกิ
แบ็ค
ผ่านละ
เฮ้ยอึดด้วยเต็มอึดด้วย
อืม โอ้ย power ต่ำมาก โอเคได้ตัว power
ไม่มีจั่วสักสี่ซ่าห้าใบเหรอเต้
ได้ตัว power สูงๆมาสักที แอน
อืม
ลิงตีอาซี ผ่าน เมตานะครับยังไงก็เมตาวันนี้คำนะครับ
ใช้ฮิวจบ
ตีไม่ได้เลยเว้ย
แบบ
อือฮึ
ออสนาม
ตาย
เล่น
เอือโหโล
มึงใส่ไปสิบสี่สิบห้าสิบหกใบไหมเนี่ย
ใกล้เคียง
โอ้ my god
เมื่อกี้ใครลงก่อน
ผม
ไอโน่ลงก่อนเตไม่ได้ลงก่อน
ผมผมลงหลังอีกแล้ว
เทน มึงลงหลังอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
อะไรวะปังชุบไม่ได้เรื่องเลยมึงเนี่ย
ลูกเต๋าพี่
ทำไมสุด
ลูกเต่าปังชุบไง
อืม
เฮ้ยมันแพ้แพ้ตรงไหนเนี่ยแต่
แพ้ตอนที่มันเป็น meta แล้วกันเป็น meta ของบล็อกเป็นเป็น
เออไอเดียเมตา
meta ของยุคนี้
แพ้ตรงเด็กสู้มันไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่สู้ไม่ได้
ใช่
โอ้โห
สู้ไม่ได้เลย
เฮ้ย แม่เมตาแมนครับเมตาแมนเป็นข้ามมานะ
เออนะเมตาแมนก็คือเมตาแมนมันยังเข้า
เอา
นะ
กันนะ
เฉยเลย
อืมเมตาแมน
ตอนนี้เรียกเมื่อก่อนฉายาอะไรว่าเมตาแมนนะเว้ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นอะไร
ก็เมตาแมน
อ่าอ๋อเมตาแมนจีนวยหัวโคอะไรนะอะไร
ผม ละทิ้งแล้วกันไม่เป็น meta man ละ
ครับ
ผมรับทิ้งเมตาแมนครับแต่ผมเล่นเมตาทุกเด็กครับ
<laughs>
อ่าไปแล้วโน่บ๊ายบาย
แบบ